สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงในส่วนของที่เป็นการทำเบลอภาพนะครับถ้าสังเกตผมเอาเมฆออกก่อน นี่นะครับ ในตัวของ Canva เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้รูปภาพนะครับ มันเบลอไปกับพื้นหลังได้ หรือมันกลมกลืนกันไป ค่อยๆไล่สีให้มันกลืนไปกับพื้นหลังนะครับ เดี๋ยวเราทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เราอาจจะใส่พื้นหลัง ก็ search ง่ายๆนะครับ ว่าพื้นหลังสีฟ้า เลือกมาสักหนึ่งอัน ผมใช้อันนี้แล้วกันทำมันเป็น background แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับก็ใช้รูปตัวนี้อัปโหลดมาแล้ว ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อัปโหลดรูปภาพของใครที่เป็นตัวโปรนะครับของใครที่เป็นตัวโปรเราก็สามารถที่จะลบพื้นหลังในส่วนของ Canva ได้เลยนะครับ แต่ใครที่ไม่ใช้ตัวโปรเราก็ต้องไปลบในตัวของเว็บไซต์ก็คือ remove.bg ตัวนั้นที่เคยสอนเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ remove เลยนะครับ ตอนนี้ผมพื้นหลังไม่มีแล้วนะครับ มันลบพื้นหลังไปแล้วขยายรูปก่อนนี่ และผมต้องการจะเบลอนะครับ เบลอรูปตรงนี้เราทำยังไง ให้เรามาที่แอปนะครับ เรามาที่แอปตัวนี้ แล้วให้เรา search นะครับว่า image blur search คำนี้เข้าไป search คำนี้เลย image blender นะครับ image blender เรามาที่ตัวของแอปนะครับ แอปตรงนี้ แล้วเราก็ search image blender เข้าไป search ไปเลย แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ครับพอเลือกเสร็จวิธีการใช้งานง่ายนิดเดียวเลยนะครับ เราติ๊กลงไปที่รูป แล้วก็กดนี้นะครับ กดลงไปปุ๊บ แล้วก็ทำการสลับแบบนี้เห็นไหมครับ แค่นี้เขาก็จะเบลอให้แล้วนะครับต่อมาตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับนี่สมมติว่าผมเอาแบบนี้โอเค ผมก็กดปุ่ม save ได้เลยกด save ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ แค่นี้มันก็จะเบิร์นส่วนของพื้นของเราเนี่ยให้กลมกลืนกับพื้นหลังแบบนี้นะครับ หรือเราอาจจะหาพวกเม้นหรือรูปมาปิดมาอะไรไว้ก็ได้เหมือนกัน ก็หามาใส่ได้ แต่จะไม่หามาใส่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ลองดูเมฆมาใส่ มาวาง ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ไว้ด้านหลังก็ไปที่ตำแหน่ง เยอะก็ดึงไว้ด้านหลังหน่อย ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สอนวิธีการทำให้รูปนะครับกลืนไปกับพื้นหลังในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ตัวของ แอปตัวนี้ในการใช้งานนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ